เมื่อกี้ขับรถผ่านขึ้นมาบนสะพานที่จะไปถึงนครปฐมนะครับ เจอผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินมาไกลมากเลยสังเกตดูนะครับนี่ขึ้นสะพานมาแล้วอยากจะถามเขาเหลือเกินว่าเขาจะเดินไปไหน มีจุดมุ่งหมายอะไรหรือเปล่าที่เขาเดินนะครับไม่ขึ้นรถด้วย แล้วเขาก็เดิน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 มาตลอดสงสัยเหลือเกินว่า เขาจะเดินไปไหน สวัสดีครับน้อง ไปไหนครับ
มีไป ตกไปครับ
ฮะ
ตกไปครับ
เป็นคนประเทศพม่า
มาครับ
อ่าแล้วทำไมไม่ขึ้นรถนะครับ
ค่าลงไม่มีครับ
ขึ้นรถไม่มี แล้วจะเดินไปไหน
วันนี้ไป กาญจนบุรีครับ
ไปไหนนะ
กาญจนบุรี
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 จะเดินไปกาญจนบุรี
ครับ
ไม่มีเงินไปทำอะไร
กลับกลับมา
กลับพม่า
ครับ
โอ้ยทางฝั่งนู้นเลยดิ
ครับ
สังขะ มีเงินไหมในตัวมีเงินไหม อ้าวแล้วคิดว่าจะเดินถึงวันไหนเนี่ย
วันนี้สี่วันแล้วครับ
อ้าวแล้วข้าวกินอะไรไม่มีกินข้าวที่ไหน
มีมีมาม่ามีครับ
มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มาม่า
ติดตัวไว้เหรอ โอ้โห นี่ นี่เดินจากไหนเข้ามาเนี่ยเดินจากไหนมา
หลวงสุครับหลวงสุปานา วันนี้เห็นมาบ่ายโมงครับ
นั่นเริ่มตั้งแต่บ่ายโมง
ครับ
เพื่อจะเดินไปกาญจนบุรี แล้วคิดว่าพรุ่งนี้ถึงไหม แล้วจะนอนที่ไหนสมมติเอาค่ำลงนี้จะนอนที่ไหน
นอนถนน
ฮะ
นอนถนนครับ
ตามถนน
นอนถนนสะพานเลย
แล้วปกติรับจ้างทำงานอะไรที่อยู่ในประเทศไทย
งานมูลครับผมแทนร้านอาหารก่อสร้างลูกยา
ตอนนี้อยากจะกลับบ้าน
กลับบ้าน
อ้าวแล้วทำงานแล้วไม่มีเงินเก็บเลยเหรอไม่มีเงินค่ารถเลยเหรอ
ไม่แต่ว่าผมเราหมด
ใช้หมด
ใช่หมดครับ
ค่ารถประมาณสักเท่าไหร่จากเนี่ยไปจากนครปฐมไปกาญจนบุรีแล้วเข้าไปถึงบ้านเนี่ย ค่ารถประมาณเท่าไหร่
ผมไม่รู้จะ ประมาณเท่าไหร่
แล้วขึ้นรถเป็นไหมขึ้นรถเป็นไหม
ไม่เปลี่ยนนะครับ
เอาไงคือต้องเดิน โอ้โห ชีวิต เดินนี่ยังไม่ถึงนครปฐมเลยนะอีกประมาณสักยี่สิบห้ากิโลถึงนครปฐมจากนครปฐมไปกาญจนบุรีจากกาญจนบุรีขึ้นไปแถวสังขะอีกใช่ไหม ดื่มเหล้าติดยาอะไรไหมมีไหม ยาเสพติด
ไม่มีครับ
มีครอบครัวไหม ตัวคนเดียว
เยอะครับ
เอาจริงๆในในตัวนี้มีเงินกี่บาท
ไม่มีครับมีแต่ห้าบาทครับ
ฮะ
ห้าบาท
ถ้าเกิดว่า ผมให้เงินคุณไปเนี่ย คุณจะเอาไปทำอะไร
ซื้อซื้อกับข้าวเหรอ
ซื้อข้าว
ครับ
ตอนนี้กินข้าวเช้าหรือยัง
กินแล้วครับ
กินแล้ว มีอะไรอยู่ในกระเป๋า
น้องต่อ
อะไร
เสื้อ
เสื้อ เอางี้นะ พี่สงสารนะ ก็เดี๋ยวพี่จะให้เงินไปเอาไว้สำหรับ กินข้าว เอาไว้สำหรับถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเดินแล้วเมื่อยแล้วเนี่ยอยากให้ถึงที่จุดมุ่งหมายเร็วๆนะ ไปขึ้นรถแล้วก็ไปต่อที่กาญจนบุรี นะ เอาไปกินข้าว อย่าไปกินเหล้า อย่าไปเรื่องยาเสพติดนะ อันนี้ เห็นว่าเรามีความมุ่งมานะนะที่จะเดินไปสงสาร นะ ติดตัวไว้
มีอะไรไหมครับ รถตุ่
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะถ้าถามหาเขาว่ารถตู้ที่จะไปกาญจนบุรีอยู่ตรงไหนขนส่งก็ได้อยู่ตรงไหนเราก็ไปไปขึ้นรถตรงนั้นนะ แล้วก็ไปการนะเดินทางปลอดภัยนะ จ้า เป็นไงครับ ชายคนหนึ่ง เขาต้องมุ่งมั่นที่จะเดินไปกาญจนบุรี ไม่มีเงินเลยในกระเป๋าเมื่อกี้ตรวจดูแล้วนะมีน้ำมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาไว้ประทังชีวิต ชีวิตคนเรามันมีแย่กว่านี้เยอะนะมันมีแย่มันมีหนักกว่านี้เยอะ แต่เราไม่ได้เจอไง ถ้าเจอขึ้นมาเราก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ก็คือชาวต่างด้าวนะครับ ไปแล้ว ประสบเรียบร้อยก็ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ถึงจุดหมายด้วยความปลอดภัยนะครับ สำหรับ พี่น้องชาวเมียนมานะครับ เราไม่เลือกแบ่งชั้นวรรณะประเทศนะครับว่าเขาจะมาจากไหน เราถือว่าเป็นมนุษยธรรม มีมนุษยธรรมร่วมกันนะบนโลกใบนี้ก็ถือว่า เขาก็น่าจะผ่านหรือว่าใช้ชีวิต ที่ลำบากมามาก โอเคครับ